นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดโครงการจับคู่ธุรกิจผลไม้สดแปรรูปและผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆโดยกล่าวว่าวันนี้มี 4 กิจกรรมหลักสร้างเงินให้กับประเทศ 2,300 ล้านบาท กิจกรรมแรกลงนาม MOU ซื้อขายล่วงหน้า 6 คู่ จีน ญี่ปุ่น และฮ่องกง มูลค่า 1,600 ล้านบาท กิจกรรมที่ 2 จับคู่เจรจาธุรกิจคาดว่ายอดไม่ต่ำกว่า 700 ล้านบาท กิจกรรมที่ 3 การลงนามระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กับ Bank of China จะช่วยอำนวยความสะดวกผู้นำเข้าจีนหรือผู้ส่งออกไทยในการชำระเงินทั้งลูกค้าไทยและจีนมากขึ้นด้วยเงื่อนไขผ่อนปรน กิจกรรมที่ 4 กระทรวงพาณิชย์จะเปิดตัวแบรนด์ไทยให้กับผลไม้และผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปของไทยในตลาดโลกต่อไป โดยการทำสื่อโฆษณาหลากหลายรูปแบบ และจะยังมีอีก 34 กิจกรรมที่เตรียมไว้ทั่วโลก